พี่น้อง ข่อยมีเรื่องมาเว้าสู่ฟังอีกแล้วเนาะ ข่อยบ่มักเลยวันเถาะเวลาคน kuwait มาเว้ามาเว้ากับข่อยคำเนี่ยคำว่ายันล่ะ ยันล่ะมันหมายความว่า ปะไปกันเถาะ จั่งซี้นะ แต่ว่าในความรู้สึกข่อยนี่ มันคล้ายๆว่าเขาใช้คำบ่สุภาพกับเรานะยันล่ะจั่งซี้ โทนเสียงแล้วก็ เสียงที่มันออกมาน่ะข่อยบ่ค่อยมักเลยคำเนี่ยทั้งๆที่มันบ่แม่นคำหยาบเดะพี่น้อง ข่อยก็ใช้เวลาโดนอยู่ ปรับให้ให้ ให้คุ้นเคยกับคำนี้วันเถาะ โดยเฉพาะผัวข่อยนี่คัน เว้าคำว่ายันหละยันหละกับข่อยนี่ข่อยเครียดบักคัก ข่อยจนได้ถามเขาแล้วเป็นหยังข่อยต้องใช้คำว่ายันหละกับข่อยข่อยบ่มักบัดนี้ผัวข่อยก็เลยอธิบายว่าคำว่ายันหละมันบ่แม่นคำหยาบเดะนี่ มันเป็นคำว่าปะปะประมาณนี้น่ะ แต่ว่าหยาบบ่หยาบ มันขึ้นอยู่กับโทนเสียงของเราอีกเทื่อหนึ่งดอกคันคำว่ายันละยันละ ก็คล้ายๆว่าปะปะปะ คันสมมุติว่ายันละยันละจั่งซี้คือจั่งว่าร้ายให้เราจั่งซี้นะพี่น้องข่อยก็เลยบ่ค่อย มักคำนี้ปานใดแต่ว่าตอนนี้ปกติแล้วล่ะ แต่ว่าคันแขกผู้ใดไปเว้ากับหมู่เจ้ายันละยันละก็อย่าไปเครียดให้เพิ่นเด้อมันแม่นคำหยาบพี่น้อง มันเป็นคำคล้ายๆว่าปะปะไปเถาะประมาณนี้ล่ะจ้า